ใช้ Minoxidil มาหลายปี แต่ผมก็ยังบางเหมือนเดิม ไม่เห็นมันจะดีเหมือนที่เขาพูดเลย ฟังให้ดีครับ เพราะสิ่งที่คุณขาดอาจไม่ใช่แค่ยาแรง แต่คือสารบางตัวเท่านั้นที่เข้าไปเสริมฤทธิ์เจ้า Minoxidil ได้อย่างดีเกินคาด ซึ่งสารตัวนั้นก็คือกาเฟอีนครับ หรือสารสกัดจากกาแฟ อย่าเพิ่งเข้าใจผิดนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่การกินกาแฟทุกๆวันจะไปช่วยเร่งการงอกของผมคุณได้ แต่สิ่งที่หมอพูดถึงคือกาเฟอีนแบบชนิดทาครับที่มีงานวิจัยชัดเจนนะครับว่าเร่งการงอกของผมได้เร็วขึ้นถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ยิ่งไปกว่านั้นกาเฟอีนหรือกาแฟเนี่ยมีฤทธิ์สำคัญในการบล็อกเจ้า ดี เอช ที ที่หนังศีรษะ ซึ่งเป็นต้นเหตุในการทำให้ผมร่วงผมบางแล้วเกิดการหัวล้าน นอกจากนี้แล้วเจ้ากาแฟยังไปช่วยให้เจ้า Minoxidil ทำงานได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้น เรียกได้ว่าเร่งผลแบบคูณสองเลย แต่เดี๋ยวก่อนมันยังไม่จบ เพราะถ้าคุณอยากได้สูตรบำรุงผมแบบที่เป็นผลจริงๆเนี่ยหมอแนะนำสามทหารเสือปราบผมร่วงอย่างอยู่หมัด นั่นก็คือ หนึ่ง Minoxidil ที่หมอพูดไปแล้วครับ มันคือพระรองที่สำคัญมากในการลดผมร่วงควบคู่ไปกับเจ้า finasteride ที่เป็นพระเอก สองเลยคือกาเฟอีนครับ ซึ่งหมอได้พูดมาในวันนี้นะครับว่ามันเป็นตัวสำคัญมากๆนะครับในการทั้งบล็อกการทำงานของ ดี เอช ที และเสริมการทำงานของ Minoxidil และสามครับคือ zinc ครับ zinc แนะนำว่าเป็น zinc แบบทานะครับผมยิ่งหรือถ้าโทนิกตัวไหนครับที่ใส่ทั้งกาเฟอีนและ zinc มาพร้อมๆกันคู่กับ Minoxidil นะครับจะเป็นตัวประสานสำคัญมากๆเลยครับเพราะ zinc เนี่ยเป็นตัวสำคัญในการลดการอักเสบที่รูขุมขนช่วยฟื้นฟูหนังศีรษะลดความมันซึ่งเป็นต้นเหตุในการทำให้เจ้า ดี เอช ที ทำงานได้ดีขึ้นนั่นเองเหมือนการยิงจรวดสามดอกพร้อมกันในการยับยั้งการเกิดผมร่วงนั่นเองเพราะฉะนั้นถ้าใครที่กำลังต่อสู้กับผมร่วงอยู่กินยาทายามาแล้วรู้สึกว่าผมมันยังไม่ดีขึ้นหรืออยากได้คำปรึกษาเพิ่มเติมก็อย่าลืมทักมาหาทางแมน DRO เราได้เลยนะครับมีทั้งตัวหมอและผู้เชี่ยวชาญนะครับที่พร้อมจะช่วยตอบคำถามให้กับคุณนะครับผมในการเลือกใช้สารอาหารเสริมให้ตรงจุดกับคุณเพราะหมอก็ผ่านภาวะผมร่วงมาแล้วด้วยตัวหมอเองและอยากให้ทุกคนผ่านมันไปด้วยกันครับอยากให้ทุกคนกลับมามีความมั่นใจอีกครั้งหนึ่งไปกับแบรนด์ DRO นะครับ